สวัส
ดีค่ะ วันนี้เราจะมา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำของ
แนะนำ
อันนี้นะคะ
เล่น
ของพวกเราก็ไม่เหมือนกัน
ของเราจะเป็นแบบนี้โฟอย่าเพิ่งนะ ของเราจะเป็นแบบนี้
ถอยหน่อย เห็นไหมมีนม
ของเราจะด้วย
ของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ
เรียบร้อย
มีนมด้วย
มาดูกันนะครับ ข้างในมันมีอะไรกันบ้าง
นี่ เราตั้งโชว์ได้ เราไม่ต้องกลัว
เราก็ตั้งโชว์ได้นะคะ
มาอัดเสียงได้ไหมอย่างนี้อัดเสียงได้
เราตั้งโชว์ได้ นี่นะ
มาดูกันดีกว่า
เราจะแกะไปทำกันเลยแกะ
เอ้ยร้อนปะ
แกะออกมาแล้วนะครับ
เราจะไม่รออะไรแล้ว
ร้อนอะ
เขาร้อนมา
ร้อนว่ะเฟิร์สเอ้ย
ไม่ชักช้าลีลานะครับ
โอ๊ย
เราจะไม่ชักช้าลีลาเลยค่ะ
เราจะมากดปุ่มตรงที่เขาบอกให้ เขาจะเขียนว่า กดปุ่มตรงเนี้ย ที่มันเป็นวงกลมเขียนว่ากดปุ่มตรงนี้นะคะ กดไป
เขาจะมีให้ลอกแต่เราไม่ลอกนะคะยากมาก
ก็เลยแค่นี้พอจะเก็บกล่องไว้
เลยนะ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะคะ
เราไม่เอาไว้ไหนล่ะ กูเล่นอยู่นะอย่างนั้น
นี่นะคะ
มึงอย่างนี้
เราจะเริ่มกินรส
ถ่ายให้ด้วย
ชักกี้ชักกี้ช็อกโกแลตชักกี้ช็อกโกแลตนะคะ
เอ็งถ่าย เอ็งถ่ายนี้ด้วย เป็นแบบ M&M บอก
นี่ M&M นะครับ
ให้ดูใกล้ๆดิ
ควางมึงเลย
ให้ดูข้างหน้าดิโห นี่เป็นรถ2 บาท เอา
หืม
อะไร
เดี๋ยวให้
ไม่บ้า
ไปถึงอัดอยู่เลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร นะคะ
มึงตดเหรอครับในทีวีมึงตดเหรอครับ
แต่ตอนนี้เราขอ
เราขอตดก่อน
A4 เราขอไปเอากรรไกรก่อนนะคะ ว้าว
นี่นะคะ เราก็จะเป็นกล้วยอย่างนี้แล้วไม่ค่อยชอบไม่ค่อยสวยใช่ไหม ใส่ไปเลยสองสีสองรสเอาแบบให้กลวยนะให้มันหรูหรา
เอาค่อยๆเราขอใช้นี่นะกรรไกรหาย หาไม่เจอเฮ้ยเดี๋ยว พี่เฟิร์สแกะให้หนูหน่อยดิ ไอ้ตรงที่เป็นรูๆอะ
เอาไว้ ใช้ไม่ได้เรื่อง
แมันปลายจะมากิน
เรียบร้อย
ว้าย
เราได้เป็นรสนี้รสนมบีบลงไป
เอากินแล้วขอมาก ขอรสสีฟ้า ดิเกะดิเกะดิเกะ
ไอ้ของแถมเอาไปไหนไป
ไม่รู้จ้ะ ของนู่นไง
ดูมาก
ได้เดินมาต้องเงียบ ไปแล้ว ไปเข้าห้องน้ำ
อาจจะร้อน ขออนุญาตเอาออกก่อน
แกะออกนะ
นี่ค่ะ มันจะเป็นหลายสีหลายสีอะนะ เออ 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 ลืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แป้งเหมือนเดิมเลย
เฮ้ย ของเขาหายเนี่ย
ที่แท้มันคือลูกโป่งฟักทองนั่นเอง
อ้าว นี่มันนมฉันนี่ยังไม่ใช่ลูกโป่ง ความจริงมันคือลูกโป่งค่ะ เฉลยเลยนะ
ใครก็ได้ช่วยแกะให้หน่อย
เมื่อ เช้ายังเห็นไม่มีนมใช่ไหม พอมาตอนมืดๆ มีนมและไวไหม
เราจะกินให้ดูต่อหน้าคุณผู้ชมทั้งหลาย
เขาไม่กินนะ ต่อหน้าคุณผู้ชม แค่ทำให้ดูก็พอ
อร่อยมาก
ก็ต้องกลืนน้ำ ก็ต้องน้ำลายไหลกันเลยใช่ไหม ไปซื้อได้ตอนนี้เลย
หน้าตาน่ากินมาก
อร่อยจริงๆ เลย โอ้ อร่อยใช่ไหม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยและขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ผมต้องขออภัยและขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าของเล่นผมมันคงจะแกะไม่ออกแล้ว
กินแบบเปล่า
อร่อยไหม ไม่อร่อยอ่ะ ไม่ค่อยชอบ
เอาออกมา เท่าที่แน่ใจ ผสม